And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับนี่เปิดมากับหน้าเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเลยนะครับนี่ตอนนี้หน้าจริงแล้วนะครับ จะบอกว่า patch ล่าสุดเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผมตอนนี้มีหลุดมาก็คือมีการอัปเดตหน้าตานักเตะให้สมจริงมากขึ้นนะครับหน้าเหมือนแล้วนะจ๊ะตอนนี้ผมเข้าไปดูใน eFootball PC นะครับผมก็จะได้ดู replay แบบนี้นะครับหล่อๆไปเลย นอกจากไมนูแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราไปส่องกันดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต่อจอยนะผมต่อจอยบลูทูธไม่ได้นะครับก็เลยอาจจะวุ่นวายนิดนึงใช้คีย์บอร์ดกว่าจะหาวิธีเจอนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งแล้วกันนะครับที่รวบรวมมาให้นะครับว่ามีใครบ้างที่อัปเดตหน้าตาใหม่ใน patch 3.5.0 อันนี้หน้าใหม่เลยหน้าจริงเลยหน้าเดิมครับเนี่ย <laughs> เมมฟิสเดปาย <laughs> เดี๋ยวฟานได อาจจะมีปรับเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งบางทีเราถ้าไม่สังเกตจริงก็อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับแต่ปรับทรงผมต่างๆนาผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษนะครับฟอเรียนเวสป่ะใช่ป่ะทำไมแขนโก่งๆอ่ะบัปเป้แขนมันโก่งๆแปลกๆป่ะ ทรงผมใหม่ทรงผมใหม่นี่คอบบี้ไมนูครับเปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้นะฮะใน mobile ความละเอียดก็จะไม่ได้ขนาดนี้นะครับเด็กบาซ่าก็มีนะครับจะหาว่าน้อยใจนะครับผมหล่อๆกันไปสาวกคนหล่อครับผมก็จะมีปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ eFootball เนี่ยดีนะคือเวลาอัปเดตผมต่างๆครับรูปร่างตานักเตะก็ปรับไปเรื่อยครับนักเตะที่มีผลก็จะมีผลการ์ด standard นะครับการ์ด trending card นะครับผมการ์ดไฮไลท์การ์ดต่างๆนานาที่ไม่ใช่ epic หรือ big time นะครับผมก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาตามการ์ด standard ตามเวอร์ชันนั้นๆไปครับใครมีไมนูตัวเก่าก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่ายังเป็นหน้าการ์ตูนอยู่หรือเปล่านะครับก็อัพตามให้นะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับจริงๆมันก็จะมีอีกเยอะนะครับไม่ใช่แค่แบบนักเตะดังๆอย่างเดียวนะครับนักเตะตัวสำรองทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้นตั้งเตะดาวรุ่งเนี่ยในลีกต่างๆนะครับก็ทำเยอะครับแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย eFootball Mobile ก็ปล่อยให้อัปเดตแล้วนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับจริงๆอาจจะบอกว่า 1.7 จิกนะครับผมเตรียมพื้นที่ไว้เลยประมาณ 2-3 จิกเผื่อๆไว้นะฮะเข้าไปอัปเดตได้เลยแต่ว่าเกมยังไม่เปิดนะครับหลักๆในตัวหน้าเกมนะครับที่บอกว่ามีการอัปเดตเนี่ยก็จะมีอัปเดต 2 เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของอัปเดต license นะครับอัปเดตลิขสิทธิ์ต่างๆนะก็อัปเดตฐานข้อมูลนักเตะนะครับฐานข้อมูลก็คือพวกข้อมูลนักเตะรูปร่างหน้าตานะหลักๆนะครับผมที่เขียนบนหน้าแอป App Store นะครับหรือว่า Play Store เนาะหลักๆก็มีแค่ 2 เรื่องนี้นะครับส่วนบนหน้าเว็บไซต์ตอนนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างแจกโรมาริโอหรือเปล่านะครับผมการ์ดใหม่เป็นยังไงแพ็คใหม่เป็นไงณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับเป็นเวลา 11 โมงเกือบเที่ยงแล้วล่ะนะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นบนหน้าตัวเกมนะถ้าเกิดใครจะเข้าไปอัปเดตนะครับมันจะมีเขียนว่าไอ patch เนี้ย 3.5.0 นะครับก็จะเป็นเรื่องของอัปเดต license นะครับกับข้อมูลนักเตะนั่นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะครับจริงๆอัปเดตหน้าเนี่ยน่าจะมีอีกหลายตัวนะครับเพียงแต่ว่าผมต่อจอยไม่ได้ผมคีย์บอร์ดลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ หน้าพี่เกษมไม่ได้อัปเดตครับ <laughs> อันนี้เขาหลับตาอยู่ <laughs> กำลังหลับตาอยู่พอดีนะ นี่กานาโชหน้าเดิมครับผมนี่แรดฟอร์ดโอ้โหทำไมทุกคนหลับตากันหมดหลับตากับผลงานซีซั่นนี้หรือว่า <laughs> บูโน่นี่ไฮลุน อันนี้บาซ่านะครับให้ดูฝั่งบาซ่านะครับนี่เฮ้ยอาราโคไม่ได้ผมทองแล้วเหรอผมดำแล้วนะครับผมดำแล้วเหรอโดนใบแดงไปผมดำ <laughs> ของเก่าผมทองนี่ผมดำแล้วนะครับ นี่บาซ่าครับคุนเด้ครับนี่ชั้นนี้เป็นไงคันเซโลครับหน้าเดิมป่ะเส้นครับนี่ เปดี้นี่เจ้าหนูยามาครับนี่หล่อๆไปเลยจ้าเหมือนจริงแล้วนะถ้าใน PC นะนี่ครับผมตัวนะเลวันดอฟสกี้แล้วก็ลูกบอลครับ <laughs> โอนันน่า <laughs> เท่เลยตาบุคุณลุนช่องโอเคครับจริงๆมีเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่สะดวกในการที่จะไปไล่หาว่าคนไหนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับแฮร์รี่แม็กควายอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับบนหน้าเว็บไซต์ก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้คลิปแรกนี้นะครับก็ดูหน้าตานักเตะนะครับผมเปิดกี่โมงนั่นเหรอตามข้อมูลที่เป็นทางการนะครับก็บ่าย 3แต่ปกติไม่ค่อยตรงอาจจะไวกว่านั้นช้ากว่านั้นนะครับมีอะไรเพิ่มเติมคลิปต่อไปครับผมหรืออาจจะตอนเกมเปิดเลยหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามที่โฟไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ